ใครจะซื้อป้ายแดงลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ
ผมจะเอารถ GTR
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา GTR
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วยแต่เมื่อคืนน่ะแกเกือบตายไปทีหนึ่งแล้วนะ
อิดจะเอา GTR มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ GTR
สวัสดีครับอยู่กับอ้วนพระราม2นะครับวันนี้มีรถ พร้อมใช้งาน3คันนะครับนะ เดี๋ยวพามารีวิวดูแบบละเอียดละเอียดทีละคันเลยนะครับนะเผื่อใครหารถ เอาไว้ใช้งานอยู่นะครับ นะ มี3คันนะครับมีสกูปปี้ไอ1คันนะครับนะเป็นระบบหัวฉีดแล้วก็ มีเวฟ110นะ LED นะครับ1คันนะคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวพามาดู กันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับวันนี้นะ แล้วก็คันที่3เป็นฟีโน่นะครับนะ รถราคาเบาๆนะครับ นะ สำหรับคนที่หาเอาไว้ใช้งานนะให้ลูกขี่ไปเรียนขี่ไปซื้อกับข้าวนะครับ ไปตลาดได้สบายนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนเลยนะครับ นะคันแรกมาดู คันนี้เป็นสกูปปี้ไอนะครับสกูปปี้ไอปี 2010 นะครับ นะ คันนี้เครื่องดี ชุดสีไม่มีแตกหักนะครับแต่มีข้างซ้าย ซีดบ้างนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับเจ้าของเก่าจอดไว้ ไม่ได้ใช้แล้วมันโดนแดดนะครับมีข้างนี้ซีดนิดนึงนะครับนี่นะ จะมองเห็นว่าฝั่งนี้จะเข้มกว่าตรงนี้นิดเดียวนะครับที่ซีดนะ ก็เหมือนว่าเขาจอดไว้เฉยๆแล้วท้ายรถมันตากแดดนะครับ นะ ใครที่สนใจก็ฟังรายละเอียดให้จบนะครับเราจะพูดรายละเอียดทุกอย่างนะครับจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามว่าอะไรยังไงนะครับนะ อ่ะมาดูคันนี้ภาษี68นะครับ ภาษี68นะ ชุดสีรอบคันไม่มีแตกหักนะครับ นะเบาะทำให้ใหม่คันนี้เบาะทำให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายในก็ยังพอได้อยู่นะครับนะ มีที่เก็บของนะ มีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับฝาปิดกันน้ำนะ สวยนะครับรถสวยนะ คันนี้ระบบไฟติดครบหมด นะไมค์ความเร็วขึ้นนะครับนะเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็นล้อแม็กด้วยนะครับคันนี้ดอกยางหน้าเหลือเยอะนะครับดอกยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับนะ อาจจะมีคราบอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานนะ แต่คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับราคาเบาๆเดี๋ยวฟังตอนท้ายนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของเก่าก็ทำเป็นตีนเป็ดมานะครับ มันจะทนนะครับ เป็นอลูมิเนียมลายตีนเป็ดนะครับ นะแล้วก็มาดูดอกยางหลัง ดอกยางหลังเหลือเยอะๆเลยนะครับนี่เส้นเหลืองยังอยู่เลยนะครับอ่ะให้ดูนะครับ เส้นเหลืองยังอยู่เลยนะเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ มาถึงจุดฝาข้างก็อาจจะมี ร่องรอยถลอกบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ นะ ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับรถพวกนี้คือเน้นเครื่องดีคือจบนะครับนะ เครื่องดีชุดสีไม่แตกหักนะครับ ก็โอเคแล้วนะ ทะเบียนสมุทรสงครามนะครับคันนี้ นะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ชุดสียังสวยนะครับเดี๋ยวมาดูระบบไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ติดครบนะแต่ดังนะ แต่ดังนะครับ มาฟังเสียงเครื่องดูนะ นี่เครื่องติดแล้วนะครับนะ เครื่องติดแล้วนะครับล้อหมุนนะเครื่องเงียบมากนะครับ เครื่องนิ่มนะเดี๋ยวลองเบิ้ลดูควันนะครับ ไม่มีควันนะครับ นะเครื่องดีเงียบๆพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ขี่ไปให้ลูกขี่ไปเรียน หรือให้ลูกหัดฝึกขับใช้คันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ขับไปซื้อกับข้าวขับไปทำงานอะไรได้หมดนะครับ เครื่องดีใช้ได้ยาวๆนะครับ รถซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับรถจบนะเป็นล้อแม็กด้วยนะครับนะ คันนี้ เอาไปราคาเบาๆ 14,500นะครับยังไม่รวมส่งนะครับ 14,500นะครับภาษี68นะ ภาษีไม่ขาดนะครับ นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเบาๆ10,000 กว่าบาทนะครับ 14,500นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแตกหักนะ เครื่องเงียบนะครับนี่เครื่องเงียบนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่2ต่อเลยนะครับ คันที่2จะราคาเบาลงไปอีกนะครับ เป็นฟีโน่นะครับ ฟีโน่ปี 2008 นะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ นะ ชุดสีไม่มีแตกหักนะครับนะ คันนี้เป็นล้อซี่ลวด ชุดสีไม่มีแตกหักนะครับ ภาษี67นะ ภาษี67นะโดยรวมโดยรอบก็ดูดีนะครับ คือต้องบอกว่าฟีโน่เนี่ย รถปกติที่เจอในตลาดนะครับส่วนมากจะภาษีขาดเกินนะครับแต่คันนี้ภาษี67นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะครับ ยังสวยนะครับ เครื่องดีนะคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะเอาไปโอนเปลี่ยนชื่อแล้วก็ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะ ก็ไม่ยอมโฟกัสนะ นี่นะครับ ดุมอะไรยังสะอาดอยู่หมดนะครับนะ ล้อก็ยังดีนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับชุดสีนะ ยังสวยงามนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยนิดหน่อย นะครับ มีฝาแข้งนะครับ ขี่นิ่มนะครับคันนี้เครื่องดี เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่แบตเตอรี่ใหม่ดอกยางเหลือเต็มนะครับนะ ท่อเราก็พ่นสีกันสนิมให้ใหม่นะครับนะ พ่นสีกันสนิมให้ใหม่นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะดอกยางก็เหลือเยอะนะครับนะดอกยางเหลือเยอะ นี่นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ มาดูนะครับ คันนี้ไมล์ความเร็วขึ้นไฟระบบไฟติดครบนะครับไมล์ความเร็วขึ้น เดี๋ยวมาดูแต่ก่อนนะครับ ซ้ายฝาไฟเลี้ยว ติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับติดนะ แต่ดังนะครับ แต่ดังนะ เดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวนะไม่มีใครบีบคลัตช์ให้นะ มันอยู่คนละฝั่งนะ ทีเดียวติดนะครับ เมื่อกี้ไม่ถนัดนะครับมัน ต้องกำข้างซ้ายนะคันนี้แล้วก็สตาร์ทนะครับ มือหนึ่งผมถือกล้องอีกมือหนึ่งก็เลย ต้องกดคันเร่งนะไม่ถนัดนะอ่ะนี่เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีแตกหักนะ คันนี้ย้ำอีกทีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ตั้งวาล์วให้ใหม่นะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ นะ ใครที่หาอยู่นะครับ เอาไว้ขี่ไปตลาดขี่ไปโรงเรียนนะครับขี่ไปซื้อกับข้าวนะราคาเบาๆสบายกระเป๋านะครับเบาๆนะ คันนี้เอาไป 9,900 พอนะครับนะ เน้นนะครับ 9,900 เท่านั้นนะครับ ภาษี67นะครับ นะเครื่องดีนะนี่เครื่องติดอยู่นะครับเดินเบานิ่งๆนะ ไมล์ความเร็วขึ้นครบหมดนะครับคันนี้ กระจกซ้ายขวาครบเบรกหน้าหลังดีดอกยางใหม่นะครับ ดอกยางใหม่นะเดี๋ยวดูใต้เบาะ ใต้เบาะนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับนี่นะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับวันที่19 เดือน 10นะ สวยงามนะครับกันตกอะไรอยู่ครบนะ คันนี้เอาไป 9,900 เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับ 9,900 นะ สวยๆแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายนะครับเป็นเวฟ110 LED นะครับนะ คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวนะรถเจ้าของเดียวนะครับคันนี้ นะปี 2021 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะครับเติมน้ำมัน E20 ได้นะครับเป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะ เวฟ LED จะมีทั้งหมดด้วยกัน2 gen นะครับคือปี 19 20 แล้วก็ 21 ถึง 24 นะครับปัจจุบันนะคือ บล็อกเครื่องอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเครื่องบล็อกใหม่ตั้งแต่ปี 2021 ขึ้นไปนะครับก็เริ่มตั้งแต่คันนี้เลยนะครับ คันนี้ book service อยู่ครบนะครับนะคู่มือ book service อยู่ครบนะรถมือเดียวนะครับ ชุดสีผมให้ 95% นะครับมีตำหนินิดเดียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้นิดเดียวนะครับเจ้าของเก่าเขาเอาตะกร้า เหมือนตะกร้าผ้ามาวางนะครับแล้วเหมือนมันถลายนิดเดียวนะครับนะเล็กมากนะให้ดู เล็กมากนะครับอันนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยนก็100 200นะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนคือให้เห็นว่ารถมันเดิมนะครับก็จะให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ดอกยางก็เหลือเยอะนะครับ ดุมอะไรสะอาดหมดนะครับนะ หัวเครื่องนะครับมาดูหัวเครื่องนะสะอาดแห้งๆเดิมๆนะครับ ฝาเครื่องนะ บังโซ่อะไรอยู่ครบหมดนะครับเดิมๆนะ ให้ดูนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับมอก คู่มือการตั้งโซ่นะ นี่นะครับยางหลังก็ เหลือเต็มๆนะ ดุมสะอาดนะครับรถดุมเนี่ยจะเป็นตัวเก็บสิ่งสกปรกนะครับถ้าดุมสะอาด ทุกอย่างก็สะอาดหมดนะครับ ดูแข้งเครื่องนะครับยังใสๆขาวจั๊วะนะครับ นี่นะสวิงองสวิงอาร์มข้างในไม่มีผุเลยนะครับ นะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับนี่นะเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวซูมโฟกัสนี่นะครับ สวยมากนะคันนี้ คันนี้หน้าร้านทั่วไปเขาจะขายกันอยู่ 35,000นะครับเดี๋ยวมาฟังราคาตอนจบนะครับดูให้จบนะ ดุมสะอาดนะครับท่งท่อสะอาด ฝาเครื่องนะครับ นี่นะ ชุดสีไม่มีตำหนิเลยนะครับมีแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับที่ผมบอกนะ รอยตะกร้านะครับนิดเดียวนะ น้อยมากนะครับดูโดยรวมอีกทีนึงนะครับ ซื้อคันนี้เหมือนซื้อป้ายแดงนะครับป้ายแดงตอนนี้ราคา 48,000นะ คันนี้ เดี๋ยวดูให้จบเดี๋ยวบอกให้บอกราคานะดูให้จบก่อนนะครับ มาดูไมค์นะครับไมค์คันนี้เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับเกจ์น้ำมันก็เป็นดิจิตอลบอกตำแหน่งเกียร์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ นะ ระบบไฟ ติดครบหมดนะครับนี่นะ แต่ดังนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ติดนิ่มๆเลยนะครับ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วนะ ไฟหน้าติดแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับรถมือเดียวนะ รถมือเดียวนะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับไมล์ 15,000นะครับ ซื้อคันนี้สภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงนะครับนะใครที่ กำลังจะซื้อป้ายแดงนะครับมาดูคันนี้ก่อนนะครับ นี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอาไปในราคา 31,500 บาทนะครับ 31,500 บาทนะครับหน้าร้านรถทั่วไปขายอยู่ 35,000 อัพแน่นอนนะครับสภาพ น้องๆป้ายแดงแบบนี้นะให้ดูใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับใหม่ใหม่เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าร้านรถทั่วไปเจอร้านที่ไหนลองเช็คราคาดูนะครับน่าจะ 35,000 อัพนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะคันนี้เอาไป 31,500 นะครับ 31,500 นะครับปี 2021 สตาร์ทมือรถบ้านมือเดียว ไมล์ 15,000นะครับเลขไมล์ 15,000นะ เอาไป 31,500 นะครับย้ำอีกที 31,500 นะครับ นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับเลขไมล์นะ นี่เครื่องติดอยู่นะครับนิ่มมากเลยนะ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ เลี่ยมๆหมดจดแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ 31,500 เท่านั้นนะครับ นะ ใครที่กำลังมองหา มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับเอาไว้ใช้งานนะ ฝากกดติดตามอ้วนพระราม2ด้วยนะครับ ใครที่สนใจรถทั้งหมดที่ผมรีวิวมานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มีช่องทางติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับนะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ท้ายคลิป ถ้าใครเห็นคลิปไหนที่ไม่มีเบอร์โทรก็ กดเข้าไปดูช่องทางติดต่อที่หน้าโปรไฟล์นะครับนะ อ่ะ ฝากกดติดตามช่องอ้วนพระราม2ด้วยนะครับ มีทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งแอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับ แอปเขียวนะครับนะ เน้นอีกทีนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ รถอยู่สมุทรสาครนะครับ เข้ามาดูมาลองขับได้นะครับ มีบริการจัดส่งนะ แต่ต้องมัดจำค่าส่งก่อนทุกกรณีนะครับ ถ้ามาดูด้วยตัวเองไม่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ มัดจำค่าส่งอย่างเดียวแล้วค่ารถไปเก็บปลายทางนะครับ มัดจำค่าส่งอย่างเดียวค่ารถค่อยไปเก็บปลายทางนะครับนะ ใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ท้ายคลิป แล้วก็มีช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ฝากติดตามอ้วนพระราม2ด้วยครับ